สนับสนุนโดยมาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ 5 เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศและก็น้องดาวนะครับสวัสดีน้องดาวด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคมแบบนี้นะครับต้อนรับเข้าสู่เดือนตุลาคมนะฮะเป็นไงกันบ้างนะครับมาถึงเดือน
ค่ะ
10 ของปีนี้กันแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ เข้าสู่ไตรมาสที่ 4 แล้วนะคะเผลอแป๊บเดียวไวมากเลยนะ
ใช่ จะสิ้นปีอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเรามาติดตามข่าวสารกันหน่อยดีกว่าในช่วงนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังรู้สึกท้อกันอยู่หรือเปล่าถ้ากำลังท้ออยู่ผมมีเรื่องราวเป็นแรงบันดาลใจดีๆครับมาให้กับคุณผู้ชมกันด้วยอย่างเช่นข่าวแรกในวันนี้เลยต้องบอกว่าคนนี้ครับเขาเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายนะครับจากการโดนบูลลี่บ้างจากเรื่องของสภาพร่างกายบ้างแต่สุดท้ายเขาสามารถที่จะสู้ไปครับจนสามารถคว้าปริญญาบัตรได้นะครับโดยเรื่องราวนี้ครับต้องบอกว่าเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์นะครับหลังจากที่มีภาพบัณฑิตจิ๋วคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี้เลยนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาครับในพระบรมราชานุเคราะห์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาครับพร้อมเกียรตินิยมอันดับที่
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
2 ด้วยคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าบัณฑิตจิ๋วคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ครับคณะวิทยาการจัดการนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนครับว่ามีภาพแบบนี้นะครับชาวโซเชียลก็แห่ชื่นชมครับกับเธอคนนี้ที่แม้ว่าร่างกายของเธอนั้นจะพิการแต่เธอไม่เคยย่อท้อครับสามารถคว้าใบปริญญาบัตรมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
ค่ะสำหรับบัณฑิตจิ๋วคนนี้นะคะมีชื่อว่านางสาววราพรสร้อยเสนค่ะหรือว่าน้องหมิวนะคะอายุ 26 ปีค่ะซึ่งเธอเนี่ยเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะมีความพิการขาแล้วก็มือความสูงนี่คือจิ๋วมากเลยนะคะ 92 เซนติเมตรค่ะคือเธอเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายนะคะน้องสาวรวมที่บ้านเนี่ย5
ครับ
คนด้วยกัน
ครับ
คืออย่างนี้คือน้องหมิวเนี่ยเล่าบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะคะเขาตอนเด็กๆเนี่ยคือเชื่อนะคะว่าหลายคนน่ะจะเห็นภาพการรับปริญญาบัตรทางทีวีคือรู้สึกปลาบปลื้มนะคะว่าเราอยากเป็นแบบนั้นบ้างจังเลยแต่ด้วยความที่สภาพร่างกายของน้องคือน้องก็รู้นะคะว่าเรามีสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าไม่ย่อท้อค่ะก็เลยไปบอกแม่ว่าอยากเรียนบ้างก็ไปรบเร้าขอคุณแม่คือตอนแรกคุณแม่เนี่ยก็บอกว่าอยากให้อยู่บ้านมากกว่าเพราะว่าสภาพร่างกายเนี่ยเราไม่เหมือนคนอื่นแต่ด้วยน้องไม่ย่อท้อก็รบเร้าคุณแม่อะทีนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะส่งเสียให้เรียนถึงชั้นม.3
ใช่ ครับ ถูกต้องฮะ ครับ ใช่นะฮะ อืม
ค่ะน้องก็เรียนจบนะคะถึงชั้นม.3
ครับ
ตอนแรกคุณแม่ก็บอกว่าพอแล้วไหมอยู่บ้านดีกว่าแต่น้องก็บอกว่าอยากเรียนต่ออีกไปบอก
อืม ใช่หัวใจสู้จริงนะ
ใช่ถือว่าใจสู้มากๆเลยนะคะทีนี้คุณแม่ก็เลยส่งไปเรียนต่อจนจบชั้นม.6
ใช่นะ
ค่ะมันก็ยังไม่ถึงฝันที่วาดไว้ไงคะเพราะว่าน้องบอกว่าน้องอยากรับปริญญาบัตรถูกต้องไหมคะก็ต้องเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย
จริง ใช่ ถูกต้องนะฮะ
ก็เลยไปขอคุณแม่อีกค่ะทีนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่างั้นเรียนต่อได้นะแต่ว่าขอเรียนในจังหวัดบุรีรัมย์นะ
ใช่นะครับ
ทีนี้น้องก็เลยมีความมุ่งมั่นค่ะสอบเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้สำเร็จค่ะ
ถูกต้องคุณผู้ชมครับแต่ถึงแม้ว่าเธอจะสอบติดแล้วแต่อุปสรรคยังไม่หมดเพียงเท่านี้อุปสรรคหลักๆเลยที่เกิดขึ้นก็คือแม่เนี่ยไม่มีเงินในการส่งเสียให้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยคุณผู้ชมครับน้องหมิวคนนี้เขาก็เลยมีวิธีการครับในการที่จะทำยังไงล่ะจะสามารถเรียนต่อในชั้นมหาวิทยาลัยได้ครับก็เลยมีการเขียนจดหมายนะครับไปถึงสำนักราชเลขาธิการนะครับเพื่อขอทุนการศึกษาครับและหลังจากนั้นครับน้องหมิวก็ได้รับการตอบรับนะครับกลับมาจากกลุ่มงานพระราชกุศลสาธารณะการศึกษาครับของกองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับซึ่งในตอนนั้นครับก็บอกว่าจะส่งเรียนจนจบปริญญาด้วยพอน้องหมิวเห็นแบบนี้ครับก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ครับจากนั้นเป็นต้นมาเขาบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็จะตั้งใจเรียนมาตลอดครับจนสามารถคว้าปริญญาตรีได้เป็นที่สำเร็จพร้อมกับเกียรตินิยมอันดับที่2ด้วยคุณผู้ชมครับ
อา อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
และก็ยืนยันบอกว่าหลังจากนี้ครับจะขอทำตัวเนี่ยเป็นคนดีครับทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในพระองค์ท่านตลอดไปด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะในเหตุการณ์ครั้งนี้เองเธออยากขอบคุณอยู่2คนด้วยกันคือ 1เลยก็คือคุณพ่อคุณแม่อีก1 คนครับก็คือเพื่อนของเธอนั่นเองครับก็คือนางสาววาสนาพรหมพิทักษ์อายุ26ปีครับที่คอยดูแลเธอมาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นม.1
ค่ะ อา
จนจบมหาวิทยาลัยแบบนี้เลยนี่คือเพื่อนคนนี้นั่นเอง
โอ้โฮ ค่ะ
คือเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ดูแลเรื่องของการเรียนอย่างเดียวนะ
นี่ไงน่ารักมากเลยนะ
คือคอยปกป้องแม้ว่าจะโดนบูลลี่กี่ครั้งก็ตามเธอคนนี้ก็จะคอยช่วยเพื่อนคนนี้รวมไปถึงช่วยกันติวหนังสือจนเรียนจบไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ต้องบอกเลยนะคะว่ามีเพื่อนดีนี่คือเหมือนถูกรางวัลที่1 เลยนะคะเพราะว่าการเรียนมหาวิทยาลัยนี่คือเพื่อนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ
ใช่ เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะฮะที่สามารถทำให้เรียนจบได้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้นะคะน้องหมิวก็ฝากกำลังใจค่ะสำหรับคนที่กำลังย่อท้อกับอุปสรรคต่างๆและน้องหมิวบอกด้วยนะคะว่าคืออุปสรรคเนี่ยชอบมากเลยนะคำนี้เนี่ยน้องหมิวบอกว่าอุปสรรคเหมือนกับเม็ดทรายค่ะมีอยู่มากมายแต่ว่ามันเล็กนิดเดียว
ใช่ ครับ ครับ ใช่ทุกคนฝ่าฟันไปได้แน่นอนอยู่แล้ว
เห็นไหมคะ ใช่คือจริงๆเราอย่าเอาสภาพร่างกายของเรามาเป็นอุปสรรคคือเราสามารถที่จะฝ่าฟันมันไปได้ก็ขอแสดงความชื่นชมนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆมีกำลังใจแบบดูน้องหมิวเป็นตัวอย่างนะ
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สู้ๆกันต่อไปครับพาคุณผู้ชมไปกันหน่อยครับที่จังหวัดสงขลาครับเขาก็มีการจัดงานมหกรรมกีฬาสงขลาบีชเฟสติวัล
ค่ะ
2022 ครับที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 ถึง 25 กันยายนที่ผ่านมาสามารถสร้างเงินสะพัดนะครับให้กับสงขลาในช่วงตลอดการจัดงานกว่า 190 ล้านบาทเลยทีเดียวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับการจัดมหกรรมกีฬา สงขลา Beach Festival 2022 ภายใต้โครงการมหกรรมท่องเที่ยวเชิงกีฬา 2 มหาสมุทร Air Sea Land Southern Sports Tourism Festival เพื่อขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 21 ถึง 25 กันยายนที่ผ่านมา ณ หาดสมิลา จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นการนำกีฬาไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด กีฬาทางอากาศ กีฬากระดานเย็นพายหรือซับและเซิร์ฟสเก็ตมาเป็นตัวกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสงขลา เพราะไม่เพียงกีฬาทั้งทางบก ทางน้ำและทางอากาศ ในงานนี้ยังมีกิจกรรมไลฟ์สไตล์และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำของไทย และที่สำคัญที่สุดยังมีพื้นที่ให้ผู้ประกอบการ พ่อค้าแม่ค้า นักเรียนนักศึกษาในจังหวัดสงขลาได้มีโอกาสมาออกร้านขายของดึงดูดนักท่องเที่ยว ซึ่งความสำเร็จนี้เกิดจากความร่วมมือของจังหวัดสงขลา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จังหวัดสงขลา โดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้สั่งการให้การกีฬาแห่งประเทศไทย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หารือร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดสงขลา ในงานเสวนา สงขลา Beach Festival เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2565 เพื่อหารือถึงแนวทางการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาเพื่อความยั่งยืนนำโดยดร.นาที รัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล พร้อมด้วยนายอัมพล พงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายประสงค์บริรักษ์ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา นายพันภพอุ่นเสียม ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 4นายณัฐ ครุฑสูตร ผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ ดิษยสริน นายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และนายชนินทร์ อัยรักษ์ นายกสมาคมกีฬากระดานโต้คลื่นแห่งประเทศไทย ร่วมเสวนาในครั้งนี้
เมื่อกี้ที่ ภาคราชการนะคะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านบอกว่า ตอนแรกเนี่ยสงขลาเองเนี่ยเงียบมากนะคะแต่พอเราจัดงาน Air Sea Land เนี่ยโหมันคึกคักมาก แล้วมันสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนักกีฬาที่มาจากต่างประเทศเองในประเทศเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาเนี่ยหรือภาคใต้เราเนี่ยเราไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะคะ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราเองไม่ได้ให้ความสนใจ ไม่ได้ให้ความใส่ใจในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศไทย แต่วันนี้ค่ะ ทุกคนมาแล้วโอ้โหประเทศไทยเราก็มีดีนะคะภาคใต้เราก็มีดีเพราะฉะนั้นทุกจังหวัดเนี่ยเราจะมีอัตลักษณ์ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นท่านมาทุกท่านที่มาในแต่ละจังหวัดที่เราจัดแอร์ซีแลนด์ในครั้งนี้นะคะถึง6จังหวัดแต่ละจังหวัดมีอัตลักษณ์ทั้งนั้นเลยในเรื่องของ surf ในเรื่องของ SUP เนี่ยเราอยากให้มานะคะที่นี่เรามีทิวสนที่สวยงามนะคะซึ่งจะแตกต่างที่อื่นเพราะฉะนั้นที่นี่จะเป็นที่เดียวของประเทศไทยนะคะที่จะมีท่านเล่น surf ไปท่านเล่น SUP ไปฝั่งนู้นก็เกาะหนูเกาะแมวนะคะซึ่งเป็นมีตำนานมากมายในขณะที่ฝั่งนี้เองท่านเล่น surf เนี่ยนะคะท่านจะเห็นทิวสนนะคะพร้อมด้วยหาดทรายยาวเป็นกิโลหลายๆกิโลเนี่ยนะคะเพราะนั้นอยากก็เชิญชวนให้ท่านได้มาเที่ยว
สำหรับจุดมุ่งหมายหลักของงานสงขลาเฟสติวัลคือการเพิ่มมูลค่าและยกระดับพื้นที่หาดสมิลาให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ โดยดร.นาทีรัชกิจประการได้บอกภายในงานเสวนาว่าเมื่อจบงานนี้ก็พร้อมพัฒนาพื้นที่ให้สามารถรองรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและสร้างโอกาสเชิงพาณิชย์ให้แก่ผู้ประกอบการในทุกระดับพร้อมวางแผนการพัฒนาพื้นที่ภายหลังจากการจัดงานเป็นลานกิจกรรมให้ทุกคนมาแคมปิ้งและเล่นซับหรือปิกนิกกับครอบครัวได้และจะพัฒนาจังหวัดสงขลาให้เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาทางน้ำและเอ็กซ์ตรีมที่มีอุปกรณ์ที่ครบวงจรและทันสมัยที่สุดในอาเซียนซึ่งจะนำมาสู่การเดินทางของนักกีฬาเซิร์ฟ ซับและสเก็ตบอร์ดและดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกสู่จังหวัดสงขลานำมาสู่การเป็น sport city ที่ยั่งยืนต่อไป
คือเราไปที่ไหนวันนี้ทุกที่บอกว่ายังไงนะกระทรวงท่องเที่ยวแล้วก็กองทุนกีฬาแห่งชาติอย่าลืม จัดสรรอย่าลืมต่อยอดในกิจกรรมที่ผ่านมาเพื่อที่จะให้คนที่มาเที่ยวปีนี้หรือพลาดปีนี้ปีหน้าเขาจะได้ มีปฏิทินที่จะจองวันเวลาตัวเองไว้เฮ้ยช่วงนี้ต้องไปแอร์ซีแลนด์ที่ภาคใต้นะมันมีเที่ยวนี้เราจัดได้แค่6จังหวัดแต่หลังจากนี้อาจจะเป็น14จังหวัดก็ได้ค่ะเพราะ14จังหวัดภาคใต้เรานี่โอ้โหมันอะไรที่ไม่อยากจะคุยค่ะต้องมาเจอกันปีหน้าในเรื่องของแอร์ซีแลนด์นะคะ
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากอะไร
ต้องให้ลูกค้ามากินในร้านเยอะๆสิ
มีลูกค้าให้รับส่งทุกวันครับ
ต้องมีลูกค้าเข้าเยอะๆ จะได้มียอดขายปังๆ
ผมลืมเหมาตังมาพี่ ไม่เป็นไรครับปากซอยแค่นี้เอง
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน และอาชีพอะไร ขอเพียงเราทุกคนทำหน้าที่ตัวเอง และมีความเชื่อ เชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นได้ที่ตัวคุณพรรคการเมืองดี การเมืองดี บ้านเมืองดี กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สนับสนุนโดยมาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร ลมหายใจหอมสดชื่น
คุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ไปดูเรื่องของนวนิยายกันบ้าง
ครับ เออ
ใครชอบดูนะคะละครพื้นบ้านต้องบอกเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยดาวดูประจำเลยเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ
คือปกติเสาร์อาทิตย์เราต้องนอนตื่นสายถูกต้องไหมคะ
ตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมที่ตื่นมาพร้อมหน้าจอเลย
ใช่แต่เราตื่นเช้ามาดูละครพื้นบ้านค่ะ แน่นอนว่าทุกคนต้องรู้จักเรื่องนี้นะคะ กับเรื่องปลาบู่ทองค่ะพี่ยศรู้จักไหม
อาแน่นอนก็ต้องรู้จักอยู่แล้วครับเอื้อยอ้ายแล้วก็เจ้าชายพรหมทัตด้วย
ค่ะ ใช่โอ้โหบอกเลยนะเรื่องนี้น่าสงสารมากๆคือ
ครับ
แม่เนี่ยตายมาเป็นปลาบู่
ใช่แล้วก็ลูกนี่ก็ไปนั่งคุยกับปลาใช่ไหมครับ
แล้ว ใช่แล้วจำได้แล้วตัวปลาบู่เนี่ยคือสวยงามมากๆหลายคนนะเคยคิดว่าเอ๊ะมันมีแต่ในนวนิยายแต่ตอนนี้ค่ะมีให้เห็นกันจริงๆแล้วนะคะกับปลาบู่ทองค่ะคุณผู้ชมจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูภาพกันค่ะ
อืม ครับ
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่ตำบลทุ่งมหาเจริญค่ะอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะคะคือมีชาวบ้านเนี่ยเขาจับปลาบู่ทองได้ค่ะคุณผู้ชมคนที่จับได้เนี่ยชื่อว่านางอุบลบุญทศนะคะเธอเล่าให้ฟังว่าตอนช่วงฤดูฝนเนี่ยหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะฝนตกหนักค่ะ
อืม ครับ
แล้วน้ำท่วมหลากน้ำท่วมสระที่ขุดเอาไว้สำหรับเลี้ยงปลาทีนี้เธอก็เลยไปดักปลาตามร่องน้ำต่างๆเนี่ยนะคะปรากฏว่าจับได้ปลาบู่ทองสวยงาม1ตัวค่ะคุณผู้ชมตามคลิปเลยนะคะที่เธอเนี่ยจับมาได้แล้วนะน้ำหนักเนี่ย
อืม
4.5 ขีดความยาวก็ยาวเหมือนกันเลยนะคะ28
ครับ
เซนติเมตรด้วยกันค่ะทีนี้เธอก็เลยนำกลับมาเลี้ยงตอนที่เธอจับได้เนี่ยเธอเล่าให้ฟังด้วยนะคะคุณผู้ชมบอกว่าตอนที่จับเนี่ยปลาบู่ตัวนี้ไม่ดิ้นเลยยอมให้จับแต่โดยดี
เออ คือไม่ซนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจับปลาบู่อ่ะ
ไม่ขัดขืนเลยอะ อืม
มันจะดิ้นนะคะมันจะลื่นถูกต้องไหมคะแล้วก็จะหลุดมือ
ใช่ โอ้นี่ดูดิสามารถจับเอามาวางอยู่บนมืออย่างงี้ได้เลยอะ
ใช่ค่ะเหมือนแบบฉันอยากจะไปอยู่กับเธอนะอย่างนั้นเลยนะคะคือปกติเราจับนี่คือดิ้นดิ้นดิ้นเลยนะเธอบอกว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกนิ่งจังเลยทีนี้เธอก็เลยเอากลับมาที่บ้านมาเลี้ยงค่ะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเธอบอกว่าตามความเชื่อของนวนิยายพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทองเนี่ยเขาบอกว่าปลาบู่มีแต่จะให้คุณแล้วก็ให้โชคลาภค่ะโอ้
เออ ครับ อืม ครับ แน่นอนนะพอมีกระแสในโลกออนไลน์แบบนี้คุณผู้ชมครับก็มีนักสะสมปลาเนี่ยติดต่อไปทันทีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการยื่นข้อเสนอให้เลยนะครับบอกว่าขอซื้อปลาบู่ตัวนี้คุณที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เลยเนี่ย
ค่ะ
ให้ราคาสูงถึง7หลักด้วยกัน
โอ้ย
หลักล้านเลย
เยอะมากเลยนะคะแสดงว่า ต้องนอกจากที่จะความเชื่อในเรื่องของให้คุณและโชคลาภเนี่ยมันต้องมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะไม่งั้น่ไม่ซื้อราคาถึงขนาดนี้นะคะ
อืม ครับ ใช ถูกต้องแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขายืนยันบอกว่าต่อให้จะให้หลักล้านก็ตามแต่เขาก็จะไม่ขายเพราะว่าอย่างที่บอกไปอย่างที่น้องดาวบอกเลยคือเขามีความเชื่อว่าปลาบู่ทองตัวนี้เองเนี่ยจะให้โชคให้ลาภของเขาหลังจากนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แต่ต้องบอกเลยนะถ้าดาวจับได้เนี่ยคือเราต้องคิดเลยรู้สึกว่าเอ๊ะอยากอยู่กับเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นบรรพบุรุษที่ตายแล้วเกิดมาเป็นปลาบู่หรือเปล่าอยากจะสื่อสารอยากจะคุยกับเราหรือเปล่าอย่างนั้นเลยนะ
ครับ อืม ครับ เออ อันนี้ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับต้องใช้วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับในการที่จะลองสื่อสารกันดูเผื่อจะคุยกันรู้เรื่องก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยครับเรื่องนี้เป็นคลิปสุดน่ารักของเด็กหนูน้อยคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะที่เขาวีนใส่คุณพ่อแต่เขาวีนเพราะอะไรล่ะไปดูคลิปนี้กันครับ
ค่ะ
วันอะไร
วันอะไรอะ
วันอะไรพูด
<laughs> วันอังคารกัน
แล้วเขาใส่ชุดนี้ให้กัน แล้วทำไมพ่อใส่ชุดนี้ให้หนู
มันต้องใส่สีอะไร
สีเขียวสิ
<laughs> พ่อจำมันผิดก็เอาแกหยุดไปวันหนึ่งพ่อก็นึกว่าวันนี้วันจันทร์ไง ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องเลย
ทำไมอ่ะ
พอไปถึงที่บ้านเดี๋ยวจะฟ้องแม่ จะฟ้อง
ห้ามฟ้อง
ฟ้อง
ห้ามฟ้อง
ฟ้อง
ไม่ให้ฟ้อง
ฟ้อง
เดี๋ยวซื้อขนมแล้วปิดปากเลย โอเคไหม โอเคไหมคะดีกัน โอเค
โอ้โฮบอกเลยนะว่าถ้า
นี่เป็นไงล่ะ
อะไรนะเอาขนมให้เอาเงินให้จะแบบปิดปากเลยนะ
น่ารักไหม คือจริงๆแล้วในคลิปเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อกี้เลยคือคุณพ่อเนี่ยแต่งตัวให้กับลูกเนี่ยผิดวันเพราะว่าวันอังคารต้องใส่สีเขียวแต่พอมาถึงโรงเรียนแบบนี้ปุ๊บลูกก็เลยถามคุณพ่อว่าพ่อวันนี้วันอะไรตอบมาเดี๋ยวนี้เลยแล้วทำไมถึงใส่ชุดให้หนูผิดชุดแบบนี้ก็มีการขู่ด้วยบอกว่าโอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปเมื่อไหร่นะหนูจะฟ้องแม่เลยพ่อก็เลยงัดไม้เด็ดขึ้นมาเลยบอกว่าโอเคงั้นอย่าฟ้องถ้าไม่ฟ้องเดี๋ยวคุณพ่อซื้อขนมให้สุดท้ายเด็กคนนี้ครับก็อมยิ้มเลยรับปากตบคำเลยว่าจะไม่มีการฟ้องแน่นอนแต่เชื่อว่าคุณแม่น่าจะเห็นคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ ใช่น่าเอ็นดูนะต้องบอกพี่ยศต้องระวังเลยนะคะถ้าอนาคตลูกโตแล้วเนี่ยใส่ให้ลูกผิดวันเนี่ยระวังไปฟ้องคุณแม่นะ
นะ เดี๋ยว ใช่ดิเดี๋ยวต้องจดวันให้ดีเลยนะว่าเป็นวันอะไรจะได้ไม่ใส่ผิดแบบนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ อะถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักๆนะคะคุณผู้ชมแต่เรื่องราวน่ารักยังไม่จบเท่านี้ค่ะเรามีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของพี่กู้ภัยค่ะเขาก็ไปสาธิตการทำ
<laughs> กับ
CPR ทีนี้มันก็ดูเหมือนปกติใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
แต่คนที่กำลังฮือฮากันเลยค่ะก็คือตัวแสดงที่เป็นเคสตัวอย่างเขาแสดงสมบทบาทมากๆเลยจะเป็นใครสมบทบาทขนาดไหนไปดูภาพกันค่ะ
คุณ จับชีพจร ทำไม่ได้จับที่คอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ช่วยนะครับช่วยนะครับมีคนเป็นลมหมดสติครับมันชื่อไอ้ยักษ์ ช่วยฮ169ถ้านำเครื่องED มาได้ช่วยด้วยนะครับ ทำการ วัดลมอยู่ไหนวัดลมอยู่ไหนว่าไม่ใช่ตรงนี้นะ1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 10 เอ้าเกิดแล้วเหรอหมอปลาคน เอาต่อเนื่อง
นี่นะคะคุณผู้ชมนักแสดงประกอบการสาธิตไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เออ ครับ
เป็นใครคะเป็นเจ้าตูบสีขาวค่ะโอ้โห
ใช่โอ้โฮแสดงสมจริงมาก
น่าเอ็นดูมากๆเลยนอนนิ่งอยู่นะแล้วพอปั๊มหัวใจไปสักพักหนึ่งมีแบบตื่นด้วยอ่ะคือเรื่องนี้นะคะมีผู้ใช้
ใช่นะครับ
Facebook ค่ะที่ชื่อว่าลุงเหวงปลาหมึกปิ้งนะคะเจ้าหน้าที่ประจำสถานีดับเพลิงกู้ภัยบางรักเนี่ยเขาก็มาโพสต์คลิปการสาธิตการทำ CPR ค่ะแล้วก็การทำ AED นะคะให้กับผู้ป่วยที่ประสบภัยเขาใช้6หลักด้วยกันค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นความรู้เลยนะคะหลายคนที่นอกจากจะได้ความแบบน่ารักน่ารักความคลายเครียด่แล้วนะก็มีความรู้อีกคือเขาใช้ 6หลักก็คือ6ปอนั่นก็คือประเมินปลุกประกาศปั๊มเป่าแล้วก็แปะค่ะแล้วคนก็แชร์เป็นจำนวนมากนะก็เพราะว่าเอ็นดูตัวนักแสดงแทนเนี่ยเป็นเจ้าตูบนั่นเองปกติเราจะเห็นเป็นคนบ้างหรือว่าจะเป็น
อืม ใช ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้อง ครับ
ตัวซิลิโคนที่เป็นคน
เป็นหุ่นจำลอง
เป็นหุ่นแบบนี้นะคะแต่ว่านี่คือใช้สิ่งแบบมีชีวิตจริงๆเลยเป็นเจ้าตูบและคุณผู้ชมถ้าเห็นคลิปเนี่ยนะคะจะสังเกตว่ามีเพื่อนมาให้กำลังใจเจ้าตูบด้วย
ถูกต้อง นี่ไงนั่งอยู่ข้างๆอีกตัวหนึ่งด้วย
น่ารักมากๆเลยนะสนใจมาเป็นนักแสดงเพชรตัวอย่างเหมือนกันนะน่ารักนะ
<laughs> นี่ฮะก็เป็นภาพที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับถึงความน่ารักนั่นเองของเจ้าตูบแต่อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมครับในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้แน่นอนว่าหลายๆคนประสบปัญหาไม่รู้ว่าจะข้ามน้ำไปยังไงนะครับโรงงานเขาก็เลยมีการเปลี่ยนรถของโรงงานบางคันนี่แหละให้เป็นใช้ในการข้ามหรือว่าขนส่งพนักงานกันแทนแต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับมีพนักงานเก๊ขึ้นมาด้วยจะเป็นยังไงลองดูภาพประกอบไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมครับโดยพนักงานเก๊ถ้าที่คุณผู้ชมเห็นนะนี่ลองสังเกตก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือรถที่เขาใช้ในการขนส่งพนักงานในโรงงานนั่นเองครับก็จะรถมาข้ามนะครับในการข้ามน้ำทั้งหมดเพื่อไม่ให้พนักงานเปียกแต่เราลองสังเกตเห็นไหมฮะว่ามีพนักงานเก๊ตัวหนึ่งเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้าเลยยืนนิ่งที่สุดเลย
อืม ค่ะเนียนนะคะโอ้โฮเนียนแบบแนบเนียนเลยนะ
นี่ฮะ เนียนมากๆคุณผู้ชมฮะยืนขึ้นมานิ่งๆแบบนี้เลยนะครับพอมาถึงปุ๊บก็มีการเดินลงไปอย่างนิ่งๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดืขึ้นเลยเขาก็เลยมีการแชร์คลิปนี้ครับนอกจากรถคันนี้นะจะสามารถส่งพนักงานจริงๆได้แล้วก็ส่งพนักงานเก๊สี่ขานี้ได้ด้วยเหมือนกันเขาก็เลยแชร์ภาพความน่ารักนี้มาฝากให้กับชาวโลกออนไลน์ได้ชมกันด้วยนะฮะ
ค่ะ อ ม ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวเจ้าตูบเนี่ยเรามาฝากกันแบบ2ข่าวติดๆเลยถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะคะก็
ใช่
ถือว่าเอามาฝากกันเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีในเรื่องของข่าวการเมืองใช่ไหมคะพี่ยศ
ถูกต้องแล้วนะครับมองการเมืองให้เป็นเรื่องง่ายวันนี้จะนำเสนอเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามรายละเอียดช่วงหน้าครับ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลุงสุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
มีอะไรเย็นๆหวานๆติดตู้เย็นไว้ ชื่นใจได้ทุกวันครับ
ร็อกทำน้ำแข็งหวานเย็นหน้าพี่เสือลีโอ แจกฟรีถึง 20 พฤษภาคม 2566 เท่านั้น โซดาลีโอ
สนับสนุนโดยมาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร ลมหายใจหอมสดชื่น
คุณผู้ชมครับช่วงมองการเมืองให้เป็นเรื่องง่ายในวันนี้ครับเรามานำเสนอการหลายๆคนเนี่ยสงสัยกันหรือเปล่าตัวยศเองก็สงสัยน้องดาวต้องถามว่าน้องดาวรู้หรือเปล่านะฮะวาสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญของพรรคการเมืองอย่างไรบ้างรู้หรือเปล่า
ค่ะ อืม่ โอ้ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยได้ยินชื่อพรรคการเมืองหลายพรรคมากอะพรรคนี้เบอร์นี้พรรคนี้เบอร์นี้ยิ่งช่วงใกล้เลือกตั้งเนี่ยนะคะโอ้โฮ
อืม ครับ ใช่ อาจจะได้ยินกันบ่อยมากขึ้น
ได้ยินบ่อยแต่เราก็สงสัยเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยเขาจะมีบทบาทสำคัญยังไงกับพรรคการเมืองบ้างอันนี้อยากรู้มากเลย
อ่ะ ถ้าอยากรู้ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้งั้นวันนี้ผมมีคำตอบมาฝากกันด้วยไปติดตามพร้อมๆกันครับ
อา ค่ะ
สมาชิกพรรคการเมืองเป็นองค์ประกอบสำคัญของพรรคการเมืองอย่างไร สมาชิกพรรคการเมืองคือบุคคลที่สนับสนุนพรรคการเมือง โดยเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของพรรคการเมือง และมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายของพรรคการเมือง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ความสำคัญของสมาชิกพรรคการเมืองมีบทบาทสำคัญอย่างมาก ต่อการส่งเสริมและรักษาความเป็นสถาบันของพรรคการเมืองให้เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุผลดังนี้ สมาชิกพรรคการเมืองมีบทบาทในการเลือกผู้สมัครและผู้นำระดับต่างๆ เพื่อให้ได้บุคคลที่เหมาะสมที่สุดเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง รวมทั้งดำรงตำแหน่งต่างๆภายในพรรคการเมือง สมาชิกพรรคการเมืองมีบทบาทในการนำเสนอและริเริ่มเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายของพรรคการเมือง สมาชิกพรรคการเมืองช่วยเสริมภาพลักษณ์และสร้างความเข้าใจระหว่างพรรคการเมืองและประชาชน สมาชิกพรรคการเมืองสามารถช่วยหาเสียงเลือกตั้ง ดึงให้ประชาชนมาลงคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครในพรรคการเมืองของตนได้ พรรคการเมืองจะสามารถสรรหาบุคคลเพื่อเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกพรรคการเมือง และประชาชนสามารถเข้าร่วมเป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้อย่างไรนั้น ติดตามตอนต่อไปนะคะ
มองการเมืองให้เป็นเรื่องง่าย
เป็นไงครับน่าจะคลายความสงสัยกันได้บ้างนะฮะ
อืมค่ะ ใช่บอกเลยนะคะว่าเห็นคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้เราเห็นภาพของการเมืองมากขึ้นนะคะหลังจากที่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวมากๆอืม
ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับและทุกวันจันทร์แบบนี้ครับเราจะนำสกู๊ปดีๆแบบนี้นะครับเรื่องของการเมืองให้เป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยส่วนอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการแล้วค่ะเราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ